สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เอ่อ Challenger Hall ครับเมืองทองธานีครับ
ตอนนี้นะคะที่เมืองทองธานีจัดงานบ้านและสวนแฟร์ค่ะ งานมีตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันค่ะ
ครับ ครับไปเลยครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในงานของบ้านและสวนแฟร์นะครับ
ครับ ครับผม อันนี้คือบ้านตัวอย่างครับ
ครับเอ่อบ้านหลังนี้นะครับจะมีการตกแต่งในแนวของ Modern Tropical นะครับซึ่งมีโครงสร้างส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็คือจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลย
ครับ ครับกับไม้แปรรูปครับ ไม้แปรรูปนี่ทำมาจากไม้ไผ่ครับผม มูลค่าของบ้านหลังนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เราไปดูบ้านข้างในเลยครับ
ครับ ครับไปเลยครับ
นี่บอกไปตัดอีก นี่ครับ เรา
ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในบ้านตัวอย่างของงานบ้านและสวนแฟร์นะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพภายในห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนครับ แล้วก็มุมนี้ก็เป็นผ้าม่านครับ ผ้าม่านนี้ก็ทำจากไม้สำเร็จรูปนะครับ
ครับใช่ครับแล้วภายในบ้านนี้นะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่คือทำมาจากเหล็กครับ
ครับผม เออนี้โต๊ะนอนก็ทำมาจากโต๊ะนี้โต๊ะนอนทำจากไม้แปรรูปนะครับ ไม้ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากไม้ไผ่ครับ
และทางด้านนี้นะครับ
ทางด้านนี้ครับ
เอ่อตู้เสื้อผ้านะครับบ้านหลังนี้ออกแบบดีไซน์มาให้สามารถที่จะเอ่อขยับเลื่อนได้
ให้พื้นที่ใช้สอยมันเยอะขึ้นนะครับ โดยการเก็บของไว้ด้านในได้ครับ มันใช้ปฏิบัติได้แล้วโบหันมายิ้มไปเลย